หากคุณสั่งของออนไลน์มาแล้วไม่ตรงปก อย่าปล่อยผ่าน มารู้วิธีเอาคืนแบบผู้รู้ทัน หากเราสั่งของออนไลน์ เปิดกล่องมา ‘โป๊ะ!’ ของไม่ตรงปก หน้าแตก เสียเงิน เสียอารมณ์ แล้วจะทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบ อย่าปล่อยผ่านเด็ดขาด เพราะยิ่งเงียบ มิจฉาชีพจะยิ่งได้ใจ นี่คือ 4 วิธีรับมือ เอาคืน ป้องกัน แบบคนรู้ทัน 1. แคปรูปสินค้าของจริงไว้เป็นหลักฐาน 2. แจ้งเรื่องผ่านแพลตฟอร์มซื้อของ เลือกซื้อที่มีระบบคืนเงิน 3. รีวิวความจริง เตือนผู้บริโภคคนอื่น พร้อมแฮชแท็กของไม่ตรงปก 4. แจ้งความออนไลน์ได้ผ่านเว็บไซต์ thaipoliceonline.com หรือสายด่วน 1441 ยิ่งคนร้องเรียนเยอะ ระบบจะยิ่งจัดการมิจฉาชีพง่ายขึ้น จำไว้ เราอาจเสียเงิน แต่อย่าเสียสิทธิ์ รวมพลังคนไม่ยอมโดนหลอก แชร์โพสต์นี้เพื่อหยุดวงจรมิจฉาชีพบนโซเชียล